และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุก
ลองเดียว
ท่านกัน
ว่ามันตุ้มเต็ม
ด้วยนะวันนี้เราจะมา
เอา บ่ให้ลงเลย
เล่นเกมที่ชื่อว่า
กับไข่โค้งทั้งหาอันทุอันน่ะ
เหยียบตามข้างบนนะจ๊ะ
ก็เลยอีกตัวนึงมันก็มีไข่อยู่
ตอนนี้ก็ต้องสีม่วงกันนะตอนนี้ก็
เอามันอีดีตัวมันได้เนาะ
ใช้ไปเลย
เอากับหัว
แล้วตก
สามสี่หัวเลยแล้วก็หางสองหาง
เดี๋ยวเข้ามาใหม่แป๊บนึง
แล้วก็อันนี้
เฮ้ยไม่ใช่5 วันสวัสดีค่ะตอนนี้ก็เข้ามาแล้วจะบัดดีทำไม ถ้าเรามีอันนี้แล้วเราก็จะโกงได้ขึ้น
ตัวใหญ่
ค่ะทุกคนมันก็จะโกงได้ด้วย
อืม
ตอนนี้ก็โกงได้อยู่
บาง
ไม่
ปลาสลิด
ไม่
บาง
ฮะ ไม่ฮะ ไม่
บางค้อน
ไม่
ตัวห้อง
ฮะ ไม่ให้
เอาไข่ไปนี่
ไม่โฮ ไม่ฮะ เจ็ดไป ดีนะที่มีเด้งดึงถ้าไม่มีเด้งดึงเนี่ย ชีวิตไม่รอดแน่นอน เด้งดึง
ลูก ลูก เทวดา เอาน้ำมาให้กินเร็วๆเทวดา
ก็บอกแล้วฉันจะไม่แก้ วันนี้ฉันจะไม่ให้ใครใช้ทั้งเส้นทั้งแนว วันนี้ฉันจะไม่ให้ใคร ใช้ฉันหนึ่งวัน พรุ่งนี้ถึงใช้ได้วันนี้ฉันไม่ให้ใช้เลยแต่ครู
ไอ้เรากูไปเติมเน็ตซ้ำ ไปเติมเน็ตมาแล้ว ใจบ่ได้
สีม่วงเข้มเหรอ แล้วก็ขึ้นไปให้หมด ดูที่เราจะทำได้เลย
เนี่ยแห้ง
ที่เดิมอีกแหละ
ไม่หลุด
ไม่ใช่สิ
เสียงหยัง นอนเสียงหนัก ทำเกมด้วย อืม
ไม่
ไอ้ห่วย
ไม่
ให้เออกินข้าวเสียดิ
เดี๋ยวคือว่าเปิดไฟได้ลูกมึงมากัดว่ะ มันสิกัดหนูได้ลูก
ตอนนี้ก็พยายาม ทำไว้นะคะ
ไปแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วก็ขออาภายด้วย ตอนนี้พยายามเนี่ยทุกคน เนี่ยทุกคนพยายามมาได้ดีอะ เรื่องราวพี่ ยังไงพี่ก็สู้โอ้ ไป ไม่ใช่นี่ก็โดนเลยนะ
กูจะกินหน่อยนิดเดียวเลย ไปก็ได้
มันบอกว่าห้ามใช้มันเลย
ใครไม่ขมอ่ะแมวว่าไม่แถว
กับไข่มันหนึ่งเนี่ย
ดีแตก
หนึ่งก็ดี
กินมั้ย
บุแกนเค็ม
เออถามมึง อ๋อกิน อยู่ หยากิน
พึ่ง ปิ้ง
ไปยัง เดี๋ยว
ก็บอกว่าหนูห้ามใช้หนึ่งวัน
ลูกหมาสีพองเอ้ย
ก็บอกว่าห้ามใช้หนึ่งวัน
ใส่ก็ไม่ได้
ก็ห้ามใช้หนึ่งวันพรุ่งนี้ถึงใช้ได้
ใส่หรอกผ่านไปแล้ว
ค่ะโอเคจะได้ไม่เหนื่อย
กินขนมหนึ่งวัน
ฮะ
ห้ามกินขนมหนึ่งวัน
โอเคได้เลย
เอายัง มาเข็นเอวกูก็
ห้ามกินนมหนึ่งวัน
กินไม่กินหรอก แต่น้องไม่กิน
ไม่กระโดด สีแดง
เงินหัวน้องทุ่มไหนวะ
วันนี้ห้ามกินสี
เอาข้าว
วันนี้เราห้ามกินสีฟ้าหนึ่งวัน วันนี้ห้ามกินวุ้นของที่มันเป็นวุ้นๆน่ะไม่ต้องกิน แดกอ่ะสิแตก วันนี้ฉันจะไม่ใช้หนึ่งวัน ทุกคน เห็นไหม ทุกคนเลย ทุกคนคือเป็นแบบนี้ไหม อันนี้ ที่ ไม่ให้แม่ไม่ใช้หนึ่งวันก็คือได้ผลนะ ฮะ คือแบบว่า พรุ่งนี้พี่บอกว่าพรุ่งนี้ถึงใช้ได้แต่ก็ ไม่ใช้แล้ว <laughs> โคตรดีอะครับ
มันนี่ตกลงมือมาหรอก
อย่างมือมามืด
ในบักเขือเทศในบักฮุ่ง
จัก มันกินหรือจะเป็นเนี้ยเอง ห้องปลาเขา ตัว สองตัว ตัวหนึ่งใหญ่ๆ ต้นปลาที่เดินต้นปลาทะเล แค่ออก ตัวหนึ่งบติดเขามาในถุงดูขุนนะ เอาไปเลย อืมหมดละ ไปทำไหน
จะไปอาบน้ำ
อ่ะก็ไม่แล้วหรอก
ทุกคน
อากาศแบบ
เป็นไง เกรด การบ้านก็คือยาพิษ แสงอาทิตย์ก็คือสวรรค์ นรกก็คือวันจันทร์วันศุกร์จันทร์ก็คือวันตาย
นี่อย่างก่อน วันถูกใจก็คือวันตายดิ
อะไร แต่ ร้องเพลงเฉยๆ โอ้ย
เอาหรอก
คนไหน
มันเป็นต่างหากว่าสายชาติ
บ่หา
เอาอีกแล้ว2863นะ
ทำอะไรเขาไปทำสาม
สัญญาณกันขโมยขโมยขโมยลักอยู่ทุกวันเลย
หมูหลัก
ทุกวันเลยเหรอ ทุกวันเลยเหรอคะเนี่ย
หมูหลักรถ
ของเกิดของหาของหวาน
มองดูของหวานก็มาพุ่นเดียว
ของหวานตั้งเมื่อไหร่ ของหวานเนี่ย ไม่ได้ซื้อของหวานอย่างมา
ตัวกับของไม่ของกินก็โดน
มันบูดหรอแม่บ่อื้อแม่ เอาถิ่มตัวมันเป็นยาใครกินเลย
มันบ่กัดอยู่ว่าเบียร์
ตอนนี้ก็ถึงแล้วโอ้โห พี่ตั้งใจทำนะ คือไม่ฝากไม่พูดอะไรเลยทั้งสิ้น ทั้งแนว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  แนวแนวเลย ก็คือตอนนี้ก็ตามมา ถึงแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นของที่พี่ซื้อมานะก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีอย่างนี้เท่านั้น อย่างนี้ด้วยแบบนี้ด้วยเอาซื้อผมไหม ซื้อผมหน่อยหนึ่ง ใช้ได้โกงโกงได้นะ อยากโกงได้อ่ะอยากโกงได้ จะไปแหละเสีย เฮ้ยเร็วๆ เฮ้ยเอา ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ได้ เปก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  อันนี้ก็เป็นของที่ใช้ ได้นะ ก็ลองอันนี้ดูดิ
มันเข้าบ่ตรงนี้สายชาร์จก็ดังปุ๊บ หนูก็อย่าขยับมันดูหลาย
ก็จะ ถ้าอยากได้ก็ซื้อของพวกนี้ไปนะ พี่ซื้อจากของพวกนี้แย่นี่ ลูกโป่งก็จะลอยได้นะ ลูกโป่งลอยได้ลูกโป่งลอยได้ นรกก็คือวันจันทร์ นั้นก็คือวัน มาเล่นกันเด็ก เฮ้ยถึงเช่นเธออยู่นู่นล่ะ ดีแต่ไป ที่เราอ่ะ เย้ถึงเช่นชายแลนด์ เฮ้ยอยู่นี่ คอน มันมีแพงเกินไปปะ สีแดงคือแพงมาก แพงมาก ลูกไปดีกว่าปุ๊บ โป่งคือลอยได้นะจ๊ะ ถ้าพี่ตกเลยอ้าวสูงมาก เซอร์เวอร์สูงเวอร์ มาแล้วคราวนี้จะ ให้พี่ลอยขึ้นไปแต่พี่จะลอยขึ้นนะ เนี่ยคราวนี้จะลอยขึ้น เจอ คือแบบว่าตอนนี้ก็คือขึ้นมา3ชั้นแล้ว พวกของพวกนี้ก็สามารถซื้อได้นะ ทุกคน มันจะแพงหน่อยหนึ่งนะ ใช่เลยมันจะแพงหน่อย หน่อยหนึ่ง เมื่อเราลอยได้ก็ดีแหละ ทุกคนก็รอ ถ้าทุกคนทำแบบนี้มันจะได้เรา Robux จะได้เพชรที่เราใช้นะ ก็คือขึ้นไป ขึ้นไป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  ขึ้นไป โคตรสูงอ่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปให้ดู มาสูงที่สุด ที่จะเล่นได้แล้วนะ แล้วเข้าเขตนี้เราก็จะ ใกล้ถึงแล้วมั้งโคตรสูงอ่ะ พี่ไปมันเขาสั่ง ตรงนี้มันจะไม่เป็นอะไรหรอก แต่เดี๋ยวก็ต้องแอบออกมานะ ที่ตรงนี้ยืนได้ เออยืนได้ ข้างล่างยืนได้เฉยเลย ไม่ตุยเลยอ่ะ เออ ไม่แต่คันแพงๆ แต่คันถูกๆก็ สร้างมาไว้นี่แหละ นะ รถคันนี้ดี ขอทราบเลยไหม ขอทราบมันจะนั่งได้ 4 คนเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย อะไรอะ บ๊ายบาย